ย้ายเตา
การขนย้ายเตานะคะ
ง่าย ตอนนี้ก็คือการเปิดฝาขึ้นมานะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ บนถังนะครับ เราจุไม้ใส่ตรงนี้นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับก็
ดูข้างในถัง
แล้วก็ เวลาเราใส่ไม้ให้เต็มนะครับ จะบอกนะครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลูกยางนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีลูกยางตัวนี้นะครับ
ลูกยางนะคะ
ไว้กันซึมกันรั่วนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดตัวนี้นะครับ ครั้งแรกยังใช้ได้อยู่ ครั้งที่สองยังอาจจะใช้ได้อยู่ แต่ว่าครั้งที่สามมันจะสึกหรอไปกับไฟนะครับ ความร้อนมันก็จะทำให้ตัวนี้ สึกหรอไป วิธีการแก้ไขนะครับก็คือการนำดินนะครับ ดิน ผสมขี้เถ้านะครับ ขี้เถ้าจากการเผาไม้นะครับ มาผสมกันนะครับ นวดมันจะเหนียวเนาะมันจะเหนียว แล้วเราก็มารีดเลย รีดเข้าตามร่องนี้ให้เป็นแบบนี้เลย รีดแทนลูกยางเลยเอาลูกยางตรงนี้ออกไปเลย ไม่ใช้แล้วคือเอาดินเหนียวรีดให้เต็มร่องตรงนี้เลยนะ รีดอย่างนี้เลยเอามือกดรีดอย่างนี้ตามนี้ไป มันก็จะติดแล้วเวลาเราปิดลงปุ๊บมันก็จะติดเวลามันถูกความร้อนมันจะรัดตัวเข้าไป จะแทนลูกยางเลยเหนียวแน่นเหมือนกัน เราวิธีใช้ง่ายเราผสมนิดเดียวนะเวลาเราปิดฝาปุ๊บเนี่ย หลังจากที่มัน ไม่มีลูกยางแล้วมันอาจจะไม่แน่นใช่ไหม เนี่ยปุ๊บเนี่ย เราล็อกฝาปิดปุ๊บเนี่ยที่มันเหลือแล้วให้เราแบบนี้เราเกยขึ้นอย่างนี้นะเกยขึ้นอย่างนี้อย่างนี้รอบไปเลยนะ มันจะไม่ทำให้มีควัน ควันมันจะไม่ออกมา เพราะว่าเตาตัวนี้เราจะเป็นเตาเซฟควัน เนี่ยตรงนี้เป็นร่องเนี่ยเรามีดินที่เราผสมมันแหละเราก็มาใส่ตรงนี้ก่อน แล้วเราก็กลบด้วยดินร่วนเรานี่แหละ ดินมีดินอะไรก็ได้ครับ ดินกลบให้เป็นหลังเตาเลย ให้มันนูนเป็นหลัง
เต็มเลยมันบ่ครับ
ใช่ค่ะ
แม่นครับเอาซับสั้นๆก็ได้ซับสั้นๆกันในเครื่องนึงก็ได้
เครื่องนึงอะเนาะ
ครับเอาอันใดที่มันลงได้ก็ลงไปก่อนก็ได้ครับ
ลงไปก่อน
ลงไปก่อนเลยให้มันเต็มไว้ ตอนนี้ก็คือการเปิดฝาขึ้นมานะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ บนถังนะครับ เราจุไม้ใส่ตรงนี้นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับก็
ดูข้างในถัง
แล้วก็ เวลาเราใส่ไม้ให้เต็มนะครับ จะบอกนะครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลูกยางนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีลูกยางตัวนี้นะครับ
ลูกยางนะคะ
ไว้กันซึมกันรั่วนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดตัวนี้นะครับ ครั้งแรกยังใช้ได้อยู่ ครั้งที่สองยังอาจจะใช้ได้อยู่ แต่ว่าครั้งที่สามมันจะสึกหรอไปกับไฟนะครับ ความร้อนมันก็จะทำให้ตัวนี้ สึกหรอไป วิธีการแก้ไขนะครับก็คือการนำดินนะครับ ดิน ผสมขี้เถ้านะครับ ขี้เถ้าจากการเผาไม้นะครับ มาผสมกันนะครับ นวดมันจะเหนียวเนาะมันจะเหนียว แล้วเราก็มารีดเลย รีดเข้าตามร่องนี้ให้เป็นแบบนี้เลย รีดแทนลูกยางเลยเอาลูกยางตรงนี้ออกไปเลย ไม่ใช้แล้วคือเอาดินเหนียวรีดให้เต็มร่องตรงนี้เลยนะ รีดอย่างนี้เลยเอามือกดรีดอย่างนี้ตามนี้ไป มันก็จะติดแล้วเวลาเราปิดลงปุ๊บมันก็จะติดเวลามันถูกความร้อนมันจะรัดตัวเข้าไป จะแทนลูกยางเลยเหนียวแน่นเหมือนกัน เราวิธีใช้ง่ายเราผสมนิดเดียวนะเวลาเราปิดฝาปุ๊บเนี่ย หลังจากที่มัน ไม่มีลูกยางแล้วมันอาจจะไม่แน่นใช่ไหม เนี่ยปุ๊บเนี่ย เราล็อกฝาปิดปุ๊บเนี่ยที่มันเหลือแล้วให้เราแบบนี้เราเกยขึ้นอย่างนี้นะเกยขึ้นอย่างนี้อย่างนี้รอบไปเลยนะ มันจะไม่ทำให้มีควัน ควันมันจะไม่ออกมาเพราะว่าเตาตัวนี้เราจะเป็นเตาเซฟควัน เนี่ยตรงนี้เป็นร่องเนี่ยเรามีดินที่เราผสมมันแหละเราก็มาใส่ตรงนี้ก่อน แล้วเราก็กลบด้วยดินร่วนเรานี่แหละดินมีดินอะไรก็ได้ครับดินกลบให้เป็นหลังเตาเลย ให้มันนูนเป็นหลังเตาเหลือให้ปากป่องมันแค่นี้เอง มันก็จะขึ้นไฟมันก็จะขึ้นตรงนี้ วิธีการทำงานของเตาพวกนี้ไม่ได้ยุ่งยากครับ เราก็ทีนี้เราก็บรรจุฟืนเลยครับบรรจุฟืนลงไปเลย
แล้วเตรียมฟืนทีนี้ ช่วย
เราก็เรียงตามแนวตั้งเลยครับ
เอาลองมาลองดูพี่
มีฟืนแล้วก็เรียงเลยครับ
ใส่เลยค่ะพี่จัดฟืนใส่เลย
พี่เดี๋ยวจับเพื่อนมาใส่เลย
เดี๋ยวหนูจะสาธิตให้วัน
น่าจะยาวไปนะ
มาลองเบิ่ง
นี้
ยาวไหม
ลองเบิ่งก่อนดู
เอามาเฮาก็ลองน้ำเพิ่นเลย
ลองเบิ่งดู
จ้า
ลองเฮาลองสูงๆไป
เบิ่ง ได้
เฮ็ดไป
โอ้
ว่าผมเพื่อไป
น้ำเพิ่น
มันอยากเผื่อมันอยากยังลดตรงนี้หน่อยเด้
ลดลงอีก
เพราะว่าเจ้าต้องวัดก่อนเด้
ยาวไปไหม
วัด 10 เซนมันเหลืออยู่
เอาท่อนแห้งๆมาเลยค่ะ
เหลือบักหลายเลยล่ะ
บ่ได้นะ
โอ้ทำไมตัดยาวกันจังเลย
บ่ได้ มีอันมีเลื่อยปะ
มีด
มีเลื่อย
เอาท่อนสั้นๆเข้าไปก่อนพี่
เอาเรียกมาเรียก
เอา
ต้องไป
พี่น้องพี่
ให้เต็มเลยมันบ่ครับ
ใช่ค่ะ
แม่นครับเอาซับสั้นๆก็ได้ซับสั้นๆกันนี่เครื่องนึงก็ได้
จะเครื่องนึงอะเนาะ
ครับเอาอันใดที่มันลงได้ก็ลงไปก่อนก็ได้ครับ
ลงไปก่อน
ลงไปก่อนเลยให้มันเต็มไว้ มีไม้เขาก็เตรียมเป็นเชื้อเพลิงไว้ ไม้แห้งเขาก็เตรียมเป็นเชื้อเพลิงไว้ ตรงนี้ ไม้อ่อย เชื้อเพลิงอ่อยอันนี้ นี่เผาไปเลยครับได้เบิดเป็นทานเบิดได้เด้อนี่ ไม่น้อยไม่ยังใครไม่ทางเลย
ได้เตา
เนี่ย
มาแต่หมกเตาผี
ซ้ำนี่ก็ได้เด้อเนี่ยซ้ำนี่ก็เป็นไม้เป็นทานเบิดเตาอัน
เตาผีเพิ่นเอาไว้คันเตาผีเอาเตาอบบ่ดีบ่พี่เลยว่าพี่
มาพัฒนา
อ๋อเตาผีไม่ได้
โอ้
บัดนี้เพิ่นไม้เพิ่นตัดไว้บ่แม่นน้อยๆเด้อตะกี้มีแต่ป่าไม้นี่เพิ่นตัดลงนี่
ถ่านมันคนละเกรด โอ้โห
คือจังผู้หญิงแต่งตัวบ่แต่งตัวแล้วเนาะ
หญ้านี่กบไว้ซื่อๆ
แต่งตัวก็งาม
ค่ะ
แมน
ค่ะ
บ่แต่งก็บ่งามเลย
มันมาถึงยุคอันเอาพัฒนามาหอด
อ่ะ
แม่นอยู่จ้ะ
แล้ว ผมเนี่ยเป็นคนพัฒนามาหอด ผมพัฒนาเผาโดยตรงนี้ได้
ตะกี้ก็ว่าเป็นถังธรรมดาซื่อเลยเนาะ
แบนค่ะ
มันว่ามีแยกจังซี่เด้เป็นถังอันนี้
จ้า จ้า
แดงไม่ยังก็ตัดทิ้งไว้อยู่
พัฒนาไปเป็นถัง
เสียดายนะ จูดไฟถิ่มเลย
บ่ของไว้
เพิ่นก็ว่าเพิ่น
อ๋อโอ้ไม่มัน
ที่ว่า
เบิ่งมาหลายหม่องละ
หลายอยู่มัน
แล้ว
มั้งเนาะ
ก็เลยแนะนำเพิ่น
จ้าเพิ่น เล่ามีนะเป็น บักไงก็มี
ที่แรกว่าสิเอาไอ้
ค่ะ ใหญ่เกินไปก็ไม่สะดวกอีกแหละเนาะอันนี้
มีหินเจียอยู่ผมบอกลืมเอา
แม่นแม่น
อยากย้ายไปไหนก็ย้ายไปได้นะ
มาแต่ผม เอาสายไฟมาอยู่ แม่นผมไอ้นี่โอ้ขมิ้นมีเลื่อยไฟฟ้านี่จวดแล้วครับเดียวนะ ใส่ไปเลยครับใส่ไปเลย พวกเจ้าต้องได้เฮ็ดประจำอยู่แล้วพวกเจ้าสิเรียนรู้ไปเอง นี่มันบ่ได้ยากดอกตัวนี้เขา ไอ้ไม้แห้งนี่ จวดตำข้าวเดียว แล้วงาน
อุบลรัตน์นะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ
เราเห็นมันร้อนเหงื่อแล้วพักแต่เราเขาก็พักจริงๆอยู่จนบ่ายโมง
วันนี้เราหยุดร้านหนึ่งวันนะคะเพื่อมาสาธิต
เครื่องไม่ติดเลยพักเครื่องขึ้นคืนเลย
แล้วก็ส่งเตาให้ลูกค้านะคะ
ดูสิครับนี่แน่
ค่ะ
ถ้าไฟ
ไฟเริ่ม
มันจะ
ไม้เริ่มคายแก๊สแล้วนะคะ หลังจากที่เราจุดไป
กลางคืนถ้ากลางคืนเราจะเห็นเป็นไฟขึ้น
ประมาณ 50